สวัสดีนะทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนายโพธินะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้านชาแนลนะคะ
อืม ก็ มีของสองสิ่งสองอย่างนะฮะ มาส่งถึงนะทุกท่าน นี่อาจจะไม่ใช่ลังของเขาก็ได้ตัวนี้นี่ เอฟ ซี อาจจะ เห็นแล้วว่าเป็นอะไร นะ สวัสดีครับทุกท่านนะ มีของมาส่งนะทุกท่านเป็นของชิ้นใหญ่เลย
สวัสดีค่ะ
ลังใหญ่เลย แกะลังไหนดี เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
เอาอันนี้ดิ อันนี้ของใครน่ะ
เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ส่งถึง ชื่อใคร อืมตืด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 ไหนชื่อผู้รับอยู่ตรงไหน
เอาอยู่ตรงนี้ดิ ไม่มี อยู่ตรงนี้แหละ
เนาะ
อยู่ตรงนี้
ผู้รับ บ้านน้องกิฟอ้าว บ้านน้องกิฟอ้าว ผมถ้าผมเดานะผู้ใหญ่ใจดีหลังจากเห็นคลิปที่ผมบุกไปที่บ้านน้องกิฟแล้วเขาไม่มีพัดลม พัดลมก็เสีย เขามีอยู่ห้าคนเขามีพัดลมสองตัว นี่น่าจะบ้านน้องกิฟเดี๋ยวเอาไปมอบให้แต่ว่าช่วงนี้หนาวอยู่ นะฝนตกหนาว ส่วนอันนี้อ่ะของส่งมาถึง
นั่นคือที่
โอ้อันนี้ส่งมาถึงในโพธิแกะได้อันนี้ อันนี้จากจากใครนะ
คุณแม่วิไลพร
อันนี้คุณแม่
วิไลพร
วิไลพรเนาะ
หรือว่าวะไลพร ไม่รู้
ฮะวลัยพร
อืม
เออคุณแม่ววลัยพร
วะไลพร
เออ <laughs> คุณแม่วลัยพร
ก็เธอนั่นแหละ
โอ้
ชอบทำให้งงสับสนมากมาย
กราบขอโทษขออภัยนะ
ค่ะ แอดไลน์นั่นแหละ
คุณแม่วลัยพร
เจ้าไหนชอบทำให้คนอื่นเขานี่ตลอดเลย
เดี๋ยวเรามาแกะลุ้นกันนะฮะลังนี้นะทุกท่าน
หารถไฟไฟก็ไม่มี
ของข้างในนี่คืออะไรนี่
ไม่รู้ เรายังไม่รู้เลย
อื้อหือ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะ มีกลิ่นมีกลิ่น
นะ
หอมๆเหมือนของกิน โอ้โห
ปูปลา
โอ้ โหทุกท่าน
ร้องเพลง
หมดแล้วพี่น้อง
ปลาอันนี้นะไม่เหมือนทุกครั้งที่คุณแม่ส่งมาให้นะอันนี้ตัวยาวแล้วตาเนาะ
อันนี้มันคือปลาอะไรทำไมมันดู ไม่เคยเห็น
ไม่รู้อะปลาอะไรไม่รู้แม่ส่งมาบอกอยู่
เหมือน มันเป็นปลาเค็มหรือปลาอะไรนี่ ดูดู
ไม่รู้แม่บอกว่าอร่อยกว่าปลาเค็มเอ็กอันนี้
ดูแล้วมันไม่น่าจะใช่ปลาเค็มนะ มันเป็นปลาอะไรนะที่เขาเรียกนะเป็น ปลาที่มันราคาแพงกว่าปลา
โลละสี่ร้อย
กว่าปลาเค็มอ่ะ เขาเรียกปลาอะไรนะทุกท่านผมลืมแล้ว
ไม่รู้อ่ะเราก็ไม่รู้ อันนี้นะ
โอ้
ทั้งหมดตาโชว์ด้วยแม่จะได้รู้ เพราะว่าเพื่อนเป็นคนสั่งของจากร้าน
นี่ทุกท่าน
อันนี้สามถุง
นี่ แล้วก็นี่
แล้วก็อันนี้ปลาอะไรปลาแห้ง
โอ้หนักมากเลยเนาะ
โอ้ทำไมเลย แกะทำไมอ่ะ
นี่ นะแกะโชว์ไง ก็มีถุงอีกอีกอีกชั้นหนึ่งนะข้างใน
ตานี้เขาเรียกปลาอะไรเหรอ
นี่ ไม่รู้เลย
ก็ทอดกิน ไม่รู้แม่เขาบอกอยู่ว่าปลาอะไรอ่ะ แม่เขาเขียนมาบอกอยู่
อืม โอ้เขาซีนมาอย่างดีเลยเนาะ บรรยากาศมาอย่างดีเลยน่าจะกิโลหนึ่งแล้วมั้งนี่
ปลานี่ไงเขาซูม
เฮ้ยอันนี้กับอันนี้ทำไมมันไม่เหมือนกันอันนี้ดูเหมือน มันจะสุญญากาศตัวนี้ไม่ได้สุญญากาศ
อันนี้ก็ศูนย์ไม่ใช่เหรอไม่ศูนย์เหรอ
อืม อืม
เขาลืมหรือเปล่า
ไม่ได้ลืมเขาส่งมาแบบนี้ทุกครั้งแต่อันนี้มาแปลกกว่าเพื่อนตัวนี้อันนี้น่าจะเป็นปลาคนละแบบกันหรือเปล่า น่าจะเป็นคนละแบบกันนะ
ไม่รู้ว่าแม่มีรายละเอียดอยู่แม่บอกอยู่
กลิ่นน่าจะไม่เหมือนกันด้วย อืมกลิ่นตัวนี้ไม่เหมือนกันตัวนี้นะ กลิ่นไม่เหมือนกันนะ
แล้วจะบีบทำไมอ่ะ
หรือเปล่า มันไอ้นี่ดีมันเหลื่อมดี นี่
อันนี้ ให้พี่บาวหนึ่งถุงนะคะ
นี่บ่
อืม
ท่านผู้ใหญ่ใจะดีเนาะท่านตะบุมาอันนี้อันนี้คือปลาปลาแห้งบ่
แม่อะไร อืม
อันนี้น่าจะเป็นปลาทะเลแห้งเนาะมันน่าจะเป็นปลาอะไรสักอย่างหนึ่ง
แม่เขียนบอกอยู่ แล้วก็พี่กษัตริย์
เนาะ โอ้ อันนี้ถึง
หนึ่ง
เหมือนกันเนาะเหมือนกันปลาแห้งนะท่าน
แล้วก็อันนี้ก็คือของแอดนะคะเนาะ
อันนี้ของเราบ่
อืม
อ๋อสองถุงนี้คือของเรา
อืม
โอ้
ก็ ขอขอบพระคุณแม่มากๆนะคะเนาะ
อืมน่าอร่อยเนาะลองดูเนาะ
อืมต้องทอดดู
ดู ดูสีสันมันน่าอร่อยดี อืมทั้งหมดมันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดชิ้น อืม
ไม่ใช่อัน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 นี้นะแม่ให้พี่บ่าวแล้วก็ให้พี่กษัตริย์แล้วก็ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่เรา
อ๋อ ส่วนที่เหลือแล้วถ้าเราบอก
อืม
อ๋ออันนี้คือท่านระบุมาให้ ให้สองคนให้วิศวะกับพี่บ่าว
อืม
ส่วนที่เหลือนี่คือแล้วแต่เรา
อืม
อ๋อ โอเคเดี๋ยวเราก็จัดสรรเป็นปันส่วนนั่นแหละ เรากินคนเดียวไม่หมดหรอก
ก็ โอเคนะคะเนาะ
อืม
คลิปนี้ก็
อ่ะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีนะ ทั้งสองท่านเลยที่ส่งพัดลมให้บ้านน้องกิฟต์แล้วก็
ค่ะ
ส่งของกินนะปลานะฮะมาให้
ปลา
ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับผม รวยแล้วขอขอให้รวยยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมขอบพระคุณอย่างสูงครับ โอ้เป็นข่าวดีก่อนเข้านอนนะทุกท่าน ปลาตัวใหญ่มากเลยน่าจะถุงละหนึ่งกิโลแล้วมั้ง
ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวอาจจะไปดูลายใหม่นะแอนไม่แน่ใจว่า
อืม
มันคือปลาอันนี้หรือเปล่าหรือว่าปลาตัวนี้ที่ให้พี่บ่าวถุงหนึ่งแล้วก็ให้พี่กษัตริย์ถุงหนึ่งแล้วก็ส่วนที่เหลือก็คือเป็นของแอดนะคะเดี๋ยวแอดไปไปดูลายที่แม่ทักมาหาแอดก่อนนะคะเนาะ
อืม
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ก็ เมื่อกี้ดูดูไลน์ไปแล้วเนี่ยทุกท่านก็เลยมาต่อกัน นะเมื่อกี้ก็ได้ได้ดูไลน์ได้สอบถามทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ท่านก็ประสงค์นะให้ อ่าคนละหนึ่งชุดเนาะ
แบบนี้โชว์ดิโชว์ให้ดู
อ่าแบบแบบนี้นะแบบนี้คนละหนึ่งคนละหนึ่งชุดนะโอ้
อย่างนี้โอ้โห
มันออกมาแล้วนี่ มันมีที่ล็อกมันอยู่ แบบนี้นะท่านคนละหนึ่งชุดนะ
พี่บ่าว
อันนี้
พี่บ่าว
พี่บ่าว ส่วนอันนี้วิศวะ
อันนี้พี่กษัตริย์นะคะเนาะ
อ่าวิศวะของเรา
ส่วนอันนี้ก็คือของแอดนะคะเนาะ
อ่าอันนี้ของเราอันนี้
อันนี้ อันนี้นะคะ
อันนี้นะของเรา
แล้วแอดจะแบ่งใครก็คือแล้วแต่แอดนะคะทางผู้ใหญ่ใจดี
อันนี้เรา ผมก็จะไปแบ่งพ่อแม่กินบ้างนะ อ่าโอเคนะประมาณนี้นะเช็คดูรายแล้วเมื่อกี้รายละเอียดครับผมนะขอจบคลิปอีกครั้งหนึ่งครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ